ถึงบางหลวงบางน้อยก็คอยท่า ไม่เห็นหน้าน้อยหลวงสวงกระสัน ทั้งสองบางนางรวบประจวบกัน ต้องแบ่งปันคนละครึ่งให้ถึงใจ จะว่าแต่บางน้อยเขาคอยทวง ข้างบางหลวงเขาจะว่าไม่ปราศัย ต้องตัดทอนผ่อนผันด้วยกันไป ให้ชอบใจน้อยหลวงตามท่วงที ถึงบางวายไว้อะไรผู้ใดตัด หรือวายมัดมือไว้มิให้หนี หรือผู้ใดทำผิด คิดไม่ดี เขาเฆี่ยนตีด้วยหวายให้อายคน จึงเรียกว่าบางหวายไม่หายชื่อ ตลอดลือเล่าแจ้งทุกแห่งหน ลำพันพลางทางมาในสาชน ประจวบจนแสงตะวันพันนาราย ถึงบางสามบางสองพี่น้องเนือง เข้าเขตเมืองสุพรรณดังมั่นหมาย ตลาดด่านหลายรังริมฝั่งสบาย และเห็นนายด่านเธอชะเง้อคอ ด้วยเคยได้เล็กน้อยนั่งคอยอยู่ เรียกเรือดูข้าวของแล้วลองคอ ลองเรียกเรือเราไว้ก็ไม่รอ กลัวขี้ขอซุกซนจะค้นเรือ มาตะบึงลุถึงที่ท้ายย่าน เขาเรียกบ้านไอ้เดาะ ช่างเพาะเรือ ไม่รู้จักชาวบ้านและหวานเครือ จนออกเบื่อสุดจะรำด้วยตำบล ถึงบ้านซอซอสี ไม่มีเสียง ฟังสำเนียงไม่สนัด ให้ขัดสน คิดถึงหีบเพลงไข มีไกลกล เป็นแยบยนต์ย้ายเพลงวังเวงใจ สงสารแต่ซอสีไม่มีสาย จะยักย้ายเรื่องร้องทำนองไหน โมโหรีพีพาดนิราชไกล ต้องกลับไปจึงจะซ้อมให้พร้อมมือ มาถึงบางเภาทรายริมชายฝั่ง จระเข้วังที่นี่ยังมีหรือ แต่โบราณท่านผู้เฒ่าท่านเล่าลือ จระเข้ดื้อดุใหญ่ใครจะปาน มีสำเภาลูกค้าเข้ามาจอด จระเข้ดอดโดดกระแทกให้แตกชาน สำเภาล่มจมหายทำลายลาน จึงเรียกบ้านเผาทรายสายนาที คือเรื่องราวกุมภาหลวงตาขวาด กลัวอำนาจชุมพลเที่ยวซนนี้พายชุมพลค้นคว้าจะฆ่าตี หลวงตาหนีต่อไปให้ไกลตา ไปเป็นจระเข้3,000อยู่บ้านพด เที่ยวเรียวรถหลบอยู่ตามภูผา จึงเรียกจระเข้3,000แต่นั้นมาสายคงคารวมกันเป็นอันเดียว ทุกวันนี้มีแต่ลำแม่น้ำขาด เป็นหัวหาดแห้งไปถึงไผ่เขียว ทั้งทางน้ำทางบก ก็รกเรียว เนื้อความเกี่ยวเข้ามาว่าก็น่าจริง มาถึงบางปาระหามะเขือ จะจิ้มเจือจุกจิก กับพริกขิง ถึงเป็นหนอนพลอนไหก็ไม่ทิ้ง จะปิดนิ่งเนื้อความไว้ยามจน ต่อเบื่อหมูดูปลาร้าน่าอร่อย จึงจะค่อยเลี้ยวหาปลาร้ารน ถึงเน่าเหม็นเป็นหนอนจะผ่อนปรน ดีกว่าทนอดอยากลำบากกาย ถึงบางสะแกแลดูหมู่ชาวบ้าน เป็นภูมิฐานที่ทำเลคะเนไม้ เขาปลูกผักฟักถั่วเลี้ยงวัวควาย บางแยกย้ายหวดหญ้าทำนาปรัง ด้วยพวกราษฎรร้อนตัวก็อดข้าว ตื่นแต่เช้าถากไทยเหมือนใจวัง น่าสงสารบ้านเรือนเหมือนจะพัง ดูรุงรังรายเรียงเคียงกันไป มาถึงบางคันช่างนั่งพินิจ จะช่างจิตให้ประจักษ์หนักข้างใน แลไม่เห็นคันช่างจะครั่งใจ ช่างไม่ได้เหลือบแลดูแต่ตา ถึงบ้านกุมกุมมีอยู่ที่บ้าน เป็นดอกบานน่ารักนั้นหนักหนา เกสรล่วงโรยลงในคงคา ดูก็น่าเก็บกองไว้ดองกิน แต่ขัดสนจนเรือหาเกลือยาก ต้องกั้นอยากไว้แต่ในน้ำใจทวิน เสียดายดอกเดียละดาดจะกลาดดิน เขาคงกินเสียข้างหลังไม่ฟังเลย มาถึงบางแม่ไม้ระอายปาก หาสาวยากเต็มผดาเจ้าข้าเอ๋ย แต่แม่ไม้ใช้สอยเขาค่อยเคย ไม่เฉยเมยกิจการสำราญกาย เหมือนม้าคลี่ปีข้องไม่ข้องขัด สารพัดนึกได้ดังใจไม้ รำคาญแต่สาวสาวเหมือนราวตาย ลำบากกายกวนใจเหมือนไฟเรีย จะชมนักแม่ไม้จะได้หน้า จะต้องว่าสาวสีให้ดีเสีย ไม่ว่าเล่นเป็นทั่วผัวกับเมีย ถ้าทำเยียถูกอย่างไม่ล้างเลย มาตะบึงถึงคลองกฤษณา อนิจจาชื่นชวนให้หวนโหย เหมือนอำพันจันจรุงมาปรุงโปรย สุรายโรยรินรื่นให้ซื่นสวง ต้นกฤษณาอยู่ใน มิได้เห็น หายากเย็นเต็มป่าดาใช่ป่าหลวง ต้นไม้อื่นมีดื่นสิ้นทั้งปวง เป็นผลพวงต่างๆทุกอย่างมี จะหาแก่นจันแดงแสวงยาก ต่อบุญมากจึงได้พบ ประสบสี เหมือนมนุษย์แน่นจังหวัดปัตภี จะหาดีมิได้พบประสบตา เว้นแต่ท่านผู้มีบุญดังจุลจักร ไม่ยากนักพอจะเสาะละเลาะหา เราบุญน้อยถอยลด เราบุญน้อยถอยโสดลดลงมา นับถือว่าลักกะจันเป็นจันแดง พอแก้โรคโรคาก็สายยาก เขาใช้มากมดมอเที่ยวคอแสวง สุดจะรำคำเปรียบประเทียบแทง มันแอบแฝงล้ำลึกต้องตึกตรอง ถึงบางใหญ่ใจหายเสียดายน้อง เที่ยวหลีกลอยเลื่อนไปไม่เคียงซอง เสียแรงหวังตั้งใจ อะไรปอง ไม่ได้ช่องที่จะเชยต้องเชยไป ถึงดาบเงินดาบใส่ ไว้ในฝัก ไม่อาจชักฟันลงที่ตรงไหน ต้องซ่อนคมไว้ในฝักไม่ชักใช้ ด้วยมิได้เคยฟันขยันมือ เปรียบประเดิมเริ่มรักเหมือนชักดาบ ให้วับวาบหวั่นไหวมิใช่หรือ น้องฟ้ารั่นคืนเคลงบรรเลงรือ สุดจะรื้อลำว่านึกหน้าอาย ถึงปากพึกนึกว่าเป็นป่าขว้าง มิใช่ทางแถวพึกเมื่อนึกไม้ เห็นบ้านช่องสองฝากก็มากมาย แสนสบายวัดวาพระอาราม เห็นชาวบ้านปากพึก แล้วนึกพรั่น ก็นิ่งอั้นอดใจไม่ไถ่ถาม ทุกเรือนบ้านย่านถิ่นไม่สิ้นงาม นึกตะกรามกลืนกำแต่น้ำลาย แล้วนิ่งนั่งภาวนารักษาสติ สมาธิทอดเทคะเนมาให้เห็นขำขำดำเกียงเมียงชะไม้น่าเสียดายดูเล่นพอเป็นที มาถึงบ้านชีผ้าขาวเมื่อข้าวเข็น ไม่ให้เห็นพลักตาพินานี้ คิดจะใคร่โกนกล่าวเขาเพ่นชีแต่ไม่มีอุปชาทั้งพระไตร ถึงเป็นคฤหัสถ์ ก็เป็นเหมือนเช่นพระ เพราะไม่ปะสีกาน้ำตาไร จำพรรษาวันเดียวเปี่ยวฤทัยและกำใจเราก็ว่าสัก5 ปี ถึงคองคลางคิดคลองถึงซองแก้มเหมือนยามแย้มยิ้มเยือนแล้วเบือนนี้โอดแก้มข้างหางตานั่นพอดีเหมือนชวนชี้ทางลวงให้ง่วงงง มาถึงบางยี่หนตำบลบอกถึงใครหลอกสักเท่าไรก็ไม่รงเป็นคลองลัดตัดทุ่งไปกรุงตรง แม่น้ำลงรวมทางกับบางไทร ฤดูน้ำน้ำมากไม่ยากติดตามจะคิดลัดแรงไปแห่งไหน หรือจะไปราชโดก็โรไป ออกปากให้ตารานที่บ้านปลา ถึงโคกข้ามยามเย็นขม้นมุ่ง เห็นทิวทุ่งกว้างใหญ่ไกลหนักหนา ถ้าแม้หน้าเรางามเหมือนข้ามทาจะเอาหน้าไปแฝงที่แห่งใด มาถึงวัดเสาหงเห็นธงปัก ดูน่ารักธงทิวปลิวสวัย ไม่เห็นหงลงเรนชราไร นิจาใจหงทองสมองเมิน มาทิ้งกว้างล้างสะปทุมเมธให้เสียเพศพันพงพวกหงเหิน อย่าคุมแค้นเคืองคำที่กำเกิน ขอชวนเชิญหงทองประคองคืนมาเถิดมามาจับลงกับตัก เหมือนเคยรักร่วมพุ่มเคยชุ่มชื่นวิสัยหงลงมุดจารินคืน อย่ากลับกลืนกลัวเกลือกด้วยเปลือกตมสกุลหงพงประยูนสกุลสูงอย่าฝ่าฝูงกาพานหวานเป็นคม สกุลกาพาอับให้กลับจม อย่านิยมยินดีจะมีข่าว มาตะบึงถึงบ้านตลาดแก้ว เห็นลาวแก้วกาดกลุ่มทั้งหนุ่มสาว ไว้ผมสูงนุ่งผ้าภาษาลาว บางรุ่นสาวรูปร่างเหมือนอย่างไทย เขาว่าลาวเหล่านี้เลี้ยงผีปอบ มนต์ประกอบเชี่ยวชุนข้างคุณไสย กลัวผีปอบลอบลักชักไส้ใน ไม่พอใจลาวกาวจะยาวความ มาถึงบ้านสวนขิงนิ่งพินิจ ให้เกรงฤทธิ์พริกขิงก็นิ่งคาม มันเผ็ดเหลือเบื่อใจดังไฟราม ไม่กล่าวความเผ็ดร้อนค่อยผ่อนปลน ถึงบ้านยอดยอดอะไรไม่ประจักษ์ หรือยอดรักใครขว้างไว้กลางหน เราไม่มีที่รักเลยสักคน มีแต่ต้นเตยตายอยู่รายทาง ไม่ว่าเล่นใครจะเห็นในทรวงอก จะหยิบยกออกให้ชัดก็ขัดขวาง ต้องประเทียบเปรียบคำเป็นท่ามกลาง ไม่อาจอ้างออกนามหรือข้ามใจ มาถึงบ้านขนมจีนทวินหา บ้านน้ำยาอยู่หนตำบลไหน เหมือนวิบัติพัดคู่มาอยู่ไกล ไม่มีใครช่วยผสมให้กลมเกลียว ถึงโบคอยคอยหาเวลารัก ไม่พบพักนับวันกะสันเสียว จะระห้อยคอยหนอยู่คนเดียว ต่างก็เหลียวหลังแลจังแห่คอย เห็นลมโพโอโพมหาโพ จงช่วยโปรดชักชิด ให้ติดซอย ให้มีคนหอบหิวขึ้นลิ่วรอย ฉันจะพลอยได้หน้าประสาจน มาตะบึงถึงบ้านทับขี้เหล็ก เห็นพวกเด็กชายหญิงวิ่งสับสน บางลงเล่นน้ำท่าในสาชน แต่ละคนหน้าตาน่าเอ็นดู คิดถึงตัวเรามั่งครั้งเป็นเด็ก ยังเล็กเล็กสักเท่ากับเจ้าหนู มีคนเลี้ยงเคียงคุมเฝ้าอุ้มชู ไม่ลากถูให้ช้ำละกำกาย ขั้นเติบใหญ่ใจแตกก็แหกคอก จนแตกปลอกตามโครงตะโพหาย ถ้าแม้นเป็นช้างพังแล้วรังอาย นี่เป็นพายดอกจึงดีเพราะมีงา